สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับส้มและรายการ เจ ซี Store รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ เจ แอนด์ ซี นับหมื่นรายการมาแนะนำกันค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้ไม่พูดเยอะเพราะผลิตภัณฑ์ที่อยากจะมาแนะนำนะคะ มาจาก เจ อาร์ Daniel อีกแล้ว ชอบมากเลยอ่ะเพราะว่าหนึ่ง packaging เขาชนะใจส้ม สอง ด้วยกลิ่นน่ะเหมือนอยู่สปาตลอดเวลาคุณผู้ชมค่ะวันนี้จะมาแตกลาย Product ให้ได้ดูกัน จริงๆ แล้วต้องบอกว่าแนะนำไปแล้วสามอย่างเนาะก็จะมีทั้งก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเจลอาบน้ำใช่ไหมคะ หรือว่าก็จะเป็นการเรื่องของสครับเบาๆ ก็มีแล้วก็จะมีสบู่ด้วย แต่วันนี้เนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำซะว่าถ้าจะสวยอ่ะสวยแบบครบสูตรไปเลยดีกว่าไหมถ้าจะใช้แบบ เจ อาร์ Daniel Diamond ของเขาเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ ซื้อไปเลยให้ครบเซตคุณผู้ชมไม่งั้นมันเหมือนแบบ ขาดอะไรไปอย่างอะแล้วมันหงุดหงิดอะคุณผู้ชม วันนี้ต้องบอกว่าเอาใจสำหรับคุณผู้หญิงก่อนนะ ที่แต่งหน้าทุกวันอะอย่างเช่นส้มนี่แหละเพราะว่าส้มเป็นคนหนึ่งคุณผู้ชมค่ะอาชีพแบบเนี้ย ถ้าไม่แต่งหน้าเนี่ยบางทีตลกมาก แต่ถ้าแต่งปุ๊บเนี่ยเราจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ แต่ทีนี้ว่าหลังจากที่เราแต่งหน้าปุ๊บเนี่ยการทำความสะอาดก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญถูกต้องไหมคะคุณผู้ชมคะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานะคะจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดผิวหน้าอันนี้สำคัญมากนะส้มบอกเลยเพราะส้มเคยเจอมาแล้ว ซื้อทุกอย่างตั้งแต่ถูกยันแพงถูกๆเนี่ยนะอันนี้เราไม่ได้ว่าใครนะคะแต่ผลิตภัณฑ์ที่อาจจะไม่ราคาแพงมากก็จะใช้ได้ประมาณหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าราคาแพงมากเราก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ใช้แล้วดีและใช้ต่อเนื่องแล้วก็มีสิทธิ์แพ้ด้วยด้วยเช่นเดียวกันถูกป่ะฉะนั้นคุณผู้ชมคะการที่เราจะเลือกให้เหมาะกับผิวเราทาหลังมือก่อนได้ถ้ากลัวแพ้เนาะสองก็คือว่าอีกหนึ่งอย่างอะค่ะบางคนก็จะเลือกเป็นโฟมล้างหน้าเนาะที่สามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้เลยหรือว่าสามารถที่จะแบบไม่ต้องเช็ดอะไรให้มันวุ่นวายอีกทีอะค่ะแต่เดี๋ยวนี้เขามีการผลิตแบบใหม่นะเขาเรียกว่า cleansing คุณผู้ชม cleansing เนี่ยนะง่ายพกพาสะดวกทีเดียวจบนี่อยากจะแนะนำให้ฟังนะคะอันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกแล้วแค่แพคเกจจิ้งก็ชอบมาก ใจละลาย เจ อาร์ Daniel Diamond Fresh Cleansing Gel นะคะเอาแกะให้ดูก่อนบางคนสงสัยน้องส้มคะเหมือนทุกอย่างเลยมันแตกต่างกันยังไงคุณผู้ชมคะคือจริงๆแล้วถ้าเกิดดูภายนอกเนี่ยนะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเจลอาบน้ำถูกต้องปะ เป็น glitter ดูมีความเป็นเพชรประกายแต่เวลาได้ลองใช้นะทาหลังมือจะรู้ว่าถ้าเป็น cleansing gel นะเดี๋ยวเอากล่องวางก่อนถ้าเป็น cleansing gel เนี่ยนะคะคุณผู้ชมกดมาปั๊มหนึ่งก็ได้แล้วถูหลังมือจะเห็นว่ามันเหมือนเป็น cleansing จริงๆอะเป็นแบบสีขาวๆที่มันสามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้เลยอะค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าใช้อย่างต่อเนื่องอย่างแรกและได้ผลก็คือทำให้หน้านุ่มขึ้นมันนี้เมื่อกี้ลองหลังโปรดิวเซอร์มาหลังมือโห ผิวแบบนุ่มขึ้นเลยอะแล้วคุณผู้ชมนะ เวลาเรานวดหน้าเนี่ยนะคะ คืออันนี้เป็น cleansing เนาะ เวลาที่คุณผู้ชมเนี่ยลูบไล้หรือนวดบนใบหน้ากรุณานวดขึ้น เป็นการกระตุ้นคอลลาเจนในผิว และตามด้วยการล้างออกด้วยน้ำสะอาดเป็นประจำทุกวัน บางคนสงสัยว่าเอางี้ไม่แต่งหน้าใช้ได้หรือเปล่า คุณผู้ชมจำเป็นนะ เพราะว่าเราเนี่ยนะคะ เอาหน้าสวยๆ เอาหน้าหล่อๆของเราไปเผชิญโลกภายนอก ฝุ่นทั้งนั้น เชื้อโรคทั้งนั้นกลับมาจะล้างแค่สบู่บางทีเนี่ย หน้าเราก็น้อยใจเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะการที่เราจะเลือกนะคะเป็น cleansing ดีๆ สักหนึ่งตัวส้มว่า ลองเลือกมาผลิตภัณฑ์ที่หนึ่งเลยนะ ไม่แพง แล้วใช้ได้ตลอดเวลา และเหมาะกับผิวหน้าใช้เมื่อไหร่ก็ได้ใช้ได้ทุกวันเนี่ยยิ่งดียิ่งเห็นผลเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจคุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้หญิงก็ใช้ได้ดี คุณผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกัน ราคาทั่วไป เจ อาร์ Daniel Diamond Fresh Cleansing Gel นะคะ หนึ่ง ขวดจิ๋วแต่แจ๋วอีกแล้วแบบนี้ แปดร้อยแปดสิบ บาทอ่ะหยิบกล่องด้วยเดี๋ยวให้ดูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าราคาสมาชิกวันนี้ถ้าดูรายการ Joy and Coin นะคะ แล้วก็ เจ ซี Store ของเราเนี่ยนะคะ จาก แปดร้อยแปดสิบ บาทเหลือเพียงแค่ แปดร้อย บาท Cleansing Gel ถูกมากนะ คุณผู้ชมบอกเลยแล้วอย่าใช้เยอะ เพราะว่าเมื่อกี้กดมาปั๊มเดียวเกลี่ยเนี่ย โอ้โห ไปได้แล้วมากกว่าแก้มอีกคุณผู้ชมดังนั้น สนใจตอนนี้ได้ พี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ พี วี สั่งซื้อได้เลยค่ะ แอปพลิเคชันรถมาก เจ ซี เอ็ม Commerce สั่งซื้อ หรือกดดาวน์โหลดมาปุ๊บ พอสั่งซื้อปุ๊บนะ เดี๋ยวเขาส่งเลยค่ะ หรือว่าถ้าอยากจะดูสินค้าของเราในรูปแบบเต็มๆนะคะ มีให้จับต้องกันได้ ตรงไปได้ที่ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะ กับรายการ เจ ซี Store และพนักงานส้มต้องลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมว่าถ้าสนใจสินค้าของเรา ตรงไปได้ที่ เจ ซี ขอบคุณ อา เจ ซี Shop เราจะเห็นสินค้าของเราในรูปแบบเต็มๆที่จับต้องได้ ถ้าไม่รู้ก็ต้องลอง พอลองแล้วติดใจนะคะ ใช้อย่างต่อเนื่องและเห็นผลแน่นอนนะคะ สุขภาพผิวจะดีและคุณจะประทับใจค่ะ เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะจ๊ะ กับรายการ เจ ซี Store ส้มลาไปก่อน สวัสดีค่ะ